โอเค ได้ยินไหมคะ ได้ยินยัง สวัสดีค่ะ ได้ยินยังคะ พี่ได้ยินยัง โอเคมาแล้วนะคะ วันนี้โค้ชนัทนะคะ ก็จะมาชงคอลลาเจนให้กินด้วย แล้วก็วันนี้นะคะ หัวข้อในเรื่องของการลดน้ำหนักกินกาแฟได้ไหม มีหลายคนที่ถามโค้ชเข้ามานะคะ ว่าเอ้ยโค้ชคะหนูอยู่ในคอร์สหนูเป็นคนติดกาแฟนะคะ กินได้ไหม วันนี้นะคะโค้ชมีคำตอบสั้นๆมาฝากนะคะ ระหว่างที่เราเนี่ยนะคะรอเนาะได้ยินเสียงชัดเจนนะคะโค้ชนัทก็อยากจะถามว่าใครเนี่ยชอบกินกาแฟเมนูอะไรบ้างนะคะ ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ไม่กินกาแฟ นะคะ ถ้าจะกินก็กินเหมือนคล้ายๆแบบโบราณเนาะโอเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยกิน แต่ถ้าเป็นกาแฟนมก็เป็นลาเต้ไปเลยนมเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ได้กินนานแล้วนะคะ ก็เลยไม่รู้เมนูนะคะ ไม่รู้ว่าเขาชอบอะไรกันเนาะ กินร้อนกินเย็น เอสเพรสโซ่ ลาเต้นะคะ อะไรอีกอะ อเมริกาโน่เหรอ นั่นแหละนะคะ เราชอบเมนูไหนบ้างนะคะ ลองพิมพ์มาบอกโค้ชนะคะ เพราะว่าคำถามยอดฮิตเลย กินกาแฟได้ไหมคะ หนูกลัวลดช้านะคะ จะบอกว่ากาแฟจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเครื่องดื่มนะคะ ของหลายคนเนี่ยนะคะ ที่เป็นตัวช่วยทำให้เราเนี่ยนะคะ มีพลังงานการเผาผลาญด้วยนะ แล้วก็ไม่ง่วงนอนด้วยนะคะ ไม่ง่วงนอน ทำให้เราเนี่ยตื่นตัวอยู่ตลอด ระหว่างนี้โค้ชก็จะชงไปด้วยเนาะ คอลลาเจน coffee นะคะ เป็นตัวที่เพิ่มความสดชื่นกระปรี้กระเป๋าให้เรานะ จริงๆแล้วเนี่ย กาแฟเนี่ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิด สวัสดีค่ะทุกคนเลย หอมมากนะคะ จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย อย่างที่เรารู้กันว่าคาเฟอีนในกาแฟนะคะ เป็นสารชนิดหนึ่งที่ช่วยกระตุ้นประสาทนะคะ ลดอาการง่วงนอน ทำให้เราเนี่ยนะคะชอบดื่ม สำหรับคนลดน้ำหนักอยู่เนี่ยนะคะ จะบอกว่าหลายคนเนี่ยกังวลนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานเนาะ กังวลมากๆนะคะ กลัวมีผลต่อการลดน้ำหนัก ลดน้ำหนักช้า อะไรแบบเนี้ยนะคะ จะบอกว่าเราเนี่ยนะคะไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าการดื่มกาแฟเนี่ยมันมีเทคนิคนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของปริมาณ ปริมาณการดื่มกาแฟนะคะ อันเนี้ย ต้องมาเลยนะคะ ปริมาณหมายความว่าปริมาณการดื่มเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยต้องเหมาะสม นะคะ ต้องเหมาะสม เพราะว่าอะไร ถึงแม้ว่ากาแฟของเราเนี่ยนะคะ จะเป็นตัวที่ให้ความสดชื่นกระปรี้กระเป๋าในร่างกายของเราเนาะ แต่เราก็ต้องมีปริมาณนะคะ วันหนึ่งเนี่ยไม่ควรดื่มเกิน สามถึงสี่ แก้ว นะคะ ต่อวันนะ เขาบอกมาเลย แล้วก็ไม่ควรนะคะที่จะดื่มกาแฟต่อเนื่องนะคะ ที่มีคาเฟอีนเกิน สองร้อย มิลลิกรัม อันนี้นะ ชงไปด้วยนะ พูดไปด้วยนะ เนื่องจากกาแฟหนึ่งแก้วเนี่ยนะคะ มีค่าเฉลี่ยนะคะ คาเฟอีนอยู่ที่ หกสิบห้า มิลลิกรัม ทีนี้เราดื่มเข้าไป สอง แก้วเนี่ย ก็จะเพียงพอนะคะ ในร่างกายของเราเนี่ยได้รับคาเฟอีนในแต่ละวันนะ แต่ในโหมดของการลดน้ำหนักจะบอกเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะคะ อยู่ในโหมดของการลดน้ำหนักเนี่ย เราควรจะเลือกกินกาแฟ หมายความว่าอะไรนะคะ วันนี้ให้เราลองถามตัวเองนะ ว่าเรากินกาแฟเพื่ออะไร กินเพื่อความอร่อย หรือว่ากินเพื่อให้มันสดชื่นกระปรี้กระเป๋า หรือว่า กินเอ่อให้มันรู้สึกผ่อนคลายนะคะ ลด ลดความอยากลงนะคะ เราลองถามตัวเอง เพราะว่าถ้าเราอยู่ในโหมดของการลดน้ำหนักเนี่ย จะบอกเลยว่า กาแฟมันไม่ได้น่ากลัวแต่อย่างที่คิด แต่เราเนี่ยต้องทานในปริมาณที่เหมาะสมคือ สอง แก้วต่อวัน แล้วก็ควรจะเน้นนะคะ ให้เป็นกาแฟดำด้วยเนาะ เพราะว่ากาแฟดำเนี่ยจะช่วยนะคะทำให้ระบบการทำงานของร่างกาย โดยเฉพาะในเรื่องของระบบการเผาผลาญเนี่ยของเราได้ดี เนื่องจาก คาเฟอีนในกาแฟนะคะ มีส่วนช่วยกระตุ้นการเผาผลาญในร่างกายเรานะคะ ช่วยกระตุ้นเมตาบอลิซึมของเราด้วยนะ อันนี้นะ ในโหมดของกาแฟ นัทเห็นหลายๆคนเนี่ยนะคะ อืม ชอบเข้าร้านกาแฟ อันนี้ไม่ได้ผิดอะไร แต่ถ้าเราอยู่ในโหมดของการลดน้ำหนัก ปริมาณอย่างที่บอก สอง แก้วต่อวันนะคะ แล้วก็ เอ่อ ช่วงเวลาที่ดื่ม สวัสดีค่ะ ช่วงเวลาที่ดื่ม เดี๋ยวพี่นัทขอไลฟ์สดแป๊บนึง ช่วงเวลาที่ดื่มนะคะ พอดีสมาชิกมานะคะ ช่วงเวลาที่ดื่มเนี่ยควรจะเป็นนะ จะบอกว่า เป็นในช่วงของ เอ่อ ถ้าเราอ่านในโหมดของคนทั่วไปนะคะ จะบอกว่าช่วงเวลาที่ดื่มเหมาะสมเนี่ย จะบอกแล้วจริงๆอยู่ที่ เก้าโมงครึ่งนะคะ ถึง สิบเอ็ดโมงครึ่ง แต่ถ้าเราอยู่ในโหมดของการลดน้ำหนักนี่จะบอกเลยนะคะว่าอยู่ในช่วงของหลังทานข้าวเที่ยงเนี่ยดีมากๆ แต่เน้นย้ำนะคะ ควรจะเป็นกาแฟดำนะคะ ปราศจากครีม ปราศจากน้ำตาลนะคะ เป็นกาแฟดำล้วนๆเลยจะดีมากๆนะคะ สำหรับคนที่ติดกาแฟเนาะส่วนใครนะคะที่ชอบดื่มร้อนหรือดื่มเย็นนะคะ สามารถเลือกได้เลย แต่ว่าถ้าเราอยู่ในโหมดของการลดน้ำหนักเนี่ย ควรดื่มร้อนจะดีกว่าเนาะ เพราะว่าการดื่มกาแฟดำร้อนๆเนี่ยมันทำให้การเผาผลาญเราเนี่ยมันกระตุ้นยิ่งขึ้นนะคะ เพิ่มความสดชื่นกระปรี้กระเป๋า และกาแฟดำเนี่ยมีแคลอรี่อยู่ที่ สิบห้า แคลอรี่เองนะคะ เดี๋ยวพี่นัท เดี๋ยวพี่นัทเสิร์ฟชาให้ <laughs> นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณพอดีสมาชิกมาพอดีนะคะ ก็จะอยู่ที่ ในแต่ละช่วงในแต่ละวันเนาะ อย่างที่โค้ชบอกไปนะคะว่ากาแฟดำมีแคลอรี่ไม่เยอะ ถ้าเราอยู่ในโหมดของการลดน้ำหนักควรจะดื่มหลังเที่ยงจะดีกว่านะคะ หลังเข้าเที่ยงเนาะ แล้วก็ จะบอกว่าสำหรับโค้ชนะคะ เป็นคนหนึ่งที่ดื่มกาแฟปะปาย ไม่เยอะมากนะคะ ไม่ใช่คอกาแฟ เพราะนั้นเนี่ยเวลาที่โค้ชกินนะคะ โค้ชก็จะใช้ความหวานในคอลลาเจนนะ คอลลาเจน coffee นะคะ อ่ะ มาละ คอลลาเจน coffee เป็นตัวช่วยในเรื่องของลดความอยาก เวลาที่อยากสดชื่น อยากกินของหวาน อยากกินกาแฟนะคะ เพราะว่าในที่ที่ที่โค้ชเลือกคอลลาเจนเนี่ย เพราะว่าหนึ่งคอลลาเจนที่เรากินเนี่ยได้ผิวอยู่แล้ว ได้โปรตีนเพิ่ม ช่วยในเรื่องของข้อต่อ ในขณะเดียวกันเราก็อยากจะได้กาแฟนะคะ เพิ่มความสดชื่นมาด้วยนะคะ เพราะนั้นเนี่ยโค้ชก็จะเลือกความหวานนะคะ จากในน้ำตาล เอ่อ เขาเรียกน้ำตาลน้อยกว่า หนึ่งกรัมเนี่ยจากคอลลาเจนมากกว่านะคะ เราก็จะชงแบบนี้ค่ะนะคะ สีก็จะสวยแล้วเราก็เทกาแฟดำนะคะ ที่ชงลงไป อย่างนี้ น้องมาพอดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยว อ่ะชงได้ค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น คอลลาเจนพอดีนะคะนี่ก็จะช่วยนะคะ ให้เราลดความอยากลงได้ด้วยโค้ชก็จะกินตอนเช้าๆสายๆนะคะเลือกเอาบางทีก็ช่วงบ่ายๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูเป็นทางเลือกนะคะเขาเรียกว่าคอลลาเจน coffee ที่โค้ชเลือกกินนะคะ รสชาติก็จะอร่อยเปรี้ยวๆหวานๆนะส่วนวันนี้ใครที่ลดน้ำหนักอยู่อยู่ในโหมดของการที่ ความอยากนะคะอย่าลืมกาแฟดำเนาะให้เราเลือกกินแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่มีผิดไม่มีถูกในการลดน้ำหนักเนี่ย ให้เรารู้ก่อนว่าเราอยากกินกาแฟเพื่ออะไรถ้าเราอยากกินแบบอร่อยอยากให้มันอร่อยรู้สึกอยากกินอ่ะนานๆฉันกินทีกินไปเลยค่ะเต็มที่จะเป็นลาเต้อะไรอีกอะเมกาโน่อะไรนะเอสเพรสโซ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใส่นมใส่ครีมได้เลยถ้าเราอยากกินแบบอร่อยนะคะไม่ได้ซีเรียสแต่ถ้าเราอยู่ในโหมดของการควบคุมน้ำหนักเรากินเป็นกาแฟดำดีกว่านะคะแต่ถ้านัดเนี่ยอยู่ข้างนอกเนี่ย นัดจะเน้นกินแบบประมาณว่าเขาเรียกอะไรนะในอเมซอนอะ โอเลี้ยง นะคะโอเลี้ยงหรือในอเมซอนเขาจะเรียกว่าอะไรนะ จำชื่อไม่ได้แต่มันจะเป็นกาแฟดำล้วนๆนะคะอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆที่โค้ชเอามาฝากนะคะวันนี้ใครที่ติดกาแฟก็ลองไปปรับใช้นะคะในเมนูการดื่มของเราเนาะวันนี้โค้ชนัทฟิตบ้านๆนะคะมีข้อมูลเล็กๆน้อยๆมาฝากใครนะคะที่เข้ามาแล้วเนี่ยสามารถกดแชร์ได้นะคะสำหรับวันนี้โค้ชนัทก็มีทริคเล็กๆมาฝากแค่นี้นะคะฟิตบ้านๆไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เอาไปใช้ใหม่